หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขได้รับภารกิจจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ในการเสริมสร้างความเข้าใจในสถานศึกษาเป้าหมายใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ และ 4 อำเภอจังหวัดสงขลาจำนวน 60 โรงเรียน หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขได้ใช้ขีดความสามารถที่มีของหน่วยในการเข้าดำเนินการแต่ก็ยังไม่เพียงพอ จึงได้แสวงหาความร่วมมือกับภาคประชาสังคมต่างๆ ซึ่งมีมูลนิธิกามาแฟมิลี่เป็นองค์กรหนึ่งที่มีศักยภาพ มีจิตอาสาและมีความประสงค์เข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยเฉพาะกิจสันติสุข ภายใต้ โครงการต่างศาสนา ต่างชาติพันธุ์ ไม่ต่างกันปันเพื่อน้อง โดยการพัฒนาคุณภาพชีวิตในสถานศึกษาให้กับโรงเรียนเป้าหมายต่างๆ และกลุ่มสตรีในหมู่บ้านรอบๆสถานศึกษาที่ยังขาดแคลนและต้องการความช่วยเหลือ โดยหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขและมูลนิธิ ได้เข้าสำรวจความต้องการเพื่อจัดหาสิ่งอุปกรณ์ตามต้องการของโรงเรียนและชุมชน และดำเนินกระบวนการส่งมอบโครงการ โดยมีการจัดกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์สร้างรอยยิ้มโดยชุดครูฝึกชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์ สร้างความเป็นกันเองลดความหวาดระแวงระหว่างเจ้าหน้าที่กับบุคลากรทางการศึกษา ประชาชนและนักเรียน พร้อมส่งมอบอาคารสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับนักเรียนและกลุ่มสตรีในพื้นที่ต่างๆ ดังนี้ พื้นที่จังหวัดปัตตานี โรงเรียนปัตตานีดารุสลาม ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ส่งมอบสนามเด็กเล่นและเครื่องอุปโภคแก่นักเรียน พื้นที่จังหวัดยะลา กลุ่มสตรีบ้านพอเมง ตำบลกายูบเกาะ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา ส่งเสริมอาชีพให้กลุ่มสตรีโดยสอนอบรมทำเบเกอรี่ มอบอาคารและอุปกรณ์สำหรับทำขนมเบเกอรี่ให้กับกลุ่มสตรี โรงเรียน มหัดดาวะอิสลามิยะ ตำบลตะโลฮะลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลา มอบอาคารอเนกประสงค์และเครื่องอุปโภคบริโภคแก่นักเรียน พื้นที่จังหวัดนราธิวาส ณ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด ณดิตุนอิสลามิยะ บ้านสรายอใน ตำบลปาเสมัด อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส มอบอาคารเรียนและสิ่งของอุปโภคบริโภคแก่นักเรียน โรงเรียนบ้านบลาแต ตำบลบางโงสโต อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ส่งมอบอาคารเพาะเห็ด อาคารอเนกประสงค์ และมอบของอุปโภคบริโภคแก่นักเรียน ผลจากความร่วมมือระหว่างหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขและมูลนิธิกามาแฟมิลี่ ในทุกพื้นที่ร่วมกิจกรรมเกิดมิตรภาพและไมตรีที่ดีงาม ผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรในโรงเรียน เด็กนักเรียนและกลุ่มสตรีเกิดความประทับใจ ในไมตรีที่มีต่อกัน และแสดงท่าทีเชื่อมั่นศรัทธาต่อเจ้าหน้าที่อย่างจริงใจ กลุ่มผู้มอบจากมูลนิธิกามาแฟมิลี่ทุกคนมีความสุขกับการได้ส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องในจังหวัดชายแดนใต้ และแจ้งว่าจะมีโครงการต่างศาสนา ต่างชาติพันธุ์ ไม่ต่างกันปันเพื่อน้องในปีต่อไปอย่างแน่นอน โดยหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขยังคงดำรงความมุ่งหมายในการปฏิบัติภารกิจอย่างมุ่งมั่น ร่วมกับทุกหน่วยงานอย่างต่อเนื่อง ด้วยหวังว่าสันติสุขจะกลับคืนสู่พี่น้องในพื้นที่ปลายด้ามขวานในเร็ววัน
สู่ปักใต้ของเรา สันติสุข จงสู่แผ่นดินของเรา สันติภาพ จงสู่ปักใต้ของเรา